สวัสดีครับท่านผู้ชมพบผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากินแกงเห็ด คนแกงเห็ดคือคนนี้ครับ เจ้าถิ่น บ้านนานวลพนมไพรร้อยเอ็ด นี่ครับ ฝีมือแม่ครัวของเรา ชื่อช่องเขามาจากชื่อของท่านเลยนะครับ แม่ศรีนวลนี่ครับแกงเห็ด คนกินอยู่นี่ครับ คนทำอยู่นู่นครับ นี่คนกิน
หมามันกินเข้าไปปะ
มาเดี๋ยวเรามากินแกงเห็ดกัน มากินแกงเห็ดครับท่านผู้ชม
หมกปลาซิว
แกงเห็ด นี่ครับ อันนี้หมกปลาซิว นะ แกงเห็ด มาเนี่ยคำโตๆ โอ้ ข้าวหก อืมอร่อย หมกปลาซิว อ่ะปลาซิว เนี่ยแกงเห็ด
ก็กระโปรงบอเสือชมพูก็กระโปรงบอตัวเดียวกันบอ นั่นแหละก็กระโปรงอ่ะบิว
นี่ครับ
เออนั่นแหละ แม่นบอกมันตัวเดียวกันบอ
หมกปลาซิว
ตัวใหญ่บอ
อือหือ
เอาใส่เข้าข้างใน
อร่อย
ลองมาใส่เบิ่ง
ลองเบิ่งเบิ่ง
เห็นคำโตๆอืม
แม่มันแม่นตัวเดียวกันเหรอ
หืม
มันตัวเดียวกันบอ
อืม
ก็แม่คู่กัน
สีชมพูอ่ะ
เอาใส่เข้าข้างใน
อืม อร่อย เห็ดหาได้ตามฤดูกาลหน้าฝนเห็ดออกเยอะ แต่บ้านนอกเราเห็ดหากินเห็ดตามตามธรรมชาติ เสียงรถเจ้าถิ่น รถเจ้าถิ่น รถเจ้าถิ่น
มีมดปะ
ไม่มี กินข้าวครับนี่ ของแท้ต้องกินข้าวเหนียวครับใส่กระติบ
อืมคุณพึ่งเปียก
คลิปนี้กินข้าวเห็ดบ้านนอก ครับเห็ด เห็ดดำๆนี่เห็ดถ่านใช่ไหม
ค่ะเห็ดถ่าน
นี่ครับท่านผู้ชมเห็ดถ่าน
หนึ่งปีมีครั้ง
ใหญ่ๆคำ นี่ครับเห็ดถ่าน เห็ดถ่านชิ้นใหญ่มาก เห็ดถ่าน ท่านผู้ชมเคยกินไหมครับ ถ้าคนที่อยู่ทางภาคอีสานก็จะจะเคยกิน ภาคอื่นไม่น่าจะมีนะเห็ดถ่าน ครับ อืม เยี่ยม อร่อย อืม เนี่ยเห็ดถ่าน เห็ดถ่านเป็นอาหารนะครับ ไม่ใช่ถ่านหุงข้าว <laughs> เป็นอาหาร เป็นพืช เห็ดก็เรียกเห็ดถ่าน อืม นะ เต็มปากเต็มคำ อร่อย เนี่ย หมกปลาซิว ต้องกินคำโตๆเนี่ย หมกปลาซิว อืมอืม อร่อย
งามงาม งามงาม
อร่อย
งาม อุ้ยงามสุดสวย
นานๆได้มาต่างจังหวัดที
มันเป็นหนังไง
มาหากินอาหารป่าของป่าของพื้นบ้าน
ลองสวมเบิ้ง
อร่อยดี ท่านผู้ชม ใครที่อยู่แถวภาคอีสานบ้านนอกคอกนาเราก็เนี่ยครับอาหารการกิน
ลองสวมเบิ้ง
ก็แบบนี้
เอาอย่างหัดอะไร
อร่อย
เอาสวมใส่ข้างใน
ตามด้วยข้าวเหนียว อืมเรียกน้ำย่อย <laughs> คลิปนี้ไว้เท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามผมด้วยนะครับ
เอาสวมข้างใน
กินแบบอีสานบ้านเฮา เยี่ยม